สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ พวกผมนะครับชาวคณะช่องสาระเรคคอร์ดนะครับใส่เตาคณะอีกรอบครับพี่น้องในภาคกันมา เฮ็ดเมนูอาหารทำเมนูอาหารครับ เมนูอะไรครับ เมนูอะไร
ผัดอึ่งครับ
ผัดอึ่งบ่
ผัดอึ่งครับ
หรือผัดกะเพรา
ผัดกะเพราอึ่งครับ
ผัดกะเพราอึ่งบ่
มาซื่อๆมาเฮ็ดซอยของกินบ่เป็นครับ
นะครับแม่นกินบ่เป็นกับพี่น้อง
เขาต้องลิ้มรสก่อน
ให้ตากล้องเมษาเพิ่นกินช่วงนี้
นี่กับตากล้องเพิ่น
อันนี้ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับสัปเหร่อนั้นจากช่องสัปเหร่อนั้นแดดนนคา
ท่านออกมาตั้งแต่ท่าน
แดนนน
ท่านอ่ะ
ท่านออกมาตั้งแต่
มาจะเมียนเผาศพเลย
ดูทานครับทานพี่น้องนี่คือปุ๋ยครับนี่พี่น้องครับ
นี่ทุกปุ๋ยเรือมาจะเมียนครับพี่น้อง ยี่ห้อนี่ครับผม
ตอนนี้เรากำลังก่อประกายไฟนะครับคือเตาไฟสมัยเก่าพี่น้อง
กับอาหารปลาดีๆ
แล้วก็การวิจัย ออกมาก็คือว่าสารพันนี่เป็น คล้ายๆว่าเป็นเครื่องประโคมเป็นเครื่องงั้นในทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ
แม่นนะครับ แล้วก็มื้อนี้เข้ามากินข้าวเมนูก็คือผัดกะเพรา หมูผัดกะเพราอึ่งมีสองเมนูครับกินข้าวน้ำกันนี่ครับเปิ้งเตาครับพี่น้อง
เป็นไหนติดไฟ
มาท่านติดครับตอนนี้กำลังรอ พวกพอครัวกับบอกไงว่าเชฟพี่น้อง
เชฟไปเอาอย่างเนี้ยเนาะเดี๋ยว
เอาไปยางไปเบิ่งข้างปุ่นครับน้นไปยางไปเบิ่งข้างปุ่นครับยางไปเบิ่งข้างปุ่นมาเบิ่งว่าพี่น้องเขาอยู่แต่ฟังนี่ไรไปดูเบื้องหลังด้วยไปดูเบื้องหลังออกมาครับ
กำลังเห็ดอย่างเนาะทางนั้น
นี่ครับ เรากำลังมาดู นะครับเชฟครับพี่น้องครับเชฟโอ้ยมีแต่หยาแต่เนาะนี่ละพี่น้องเขาอยู่แบบธรรมชาตินะครับอยู่แบบธรรมชาติ
เฮ็ด
อยู่แบบ
ชุ่มๆนะครับ
ชุ่มชื่นอยู่แบบ บ่ต้องมักหรูหรา กินพออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่จริงนี่เบื้องเชฟครับเชฟเฮา
แซ่บเนาะ
เอาไทยยัดเห็นหยาอะไร ไทยเห็นคนนะ นี่ เมนูอะไรครับเนี่ย ผัดกะเพราอึ่งใช่ไหมพี่อ๋อฝากติดตามนะครับเดี๋ยวเขาจะกินแบบ แซ่บๆให้เพิ่งพี่น้องใครอยากอะฝากติดต่อ นะครับพวกหมอลำนะครับติดต่อการแสดงนะครับของลูกหลานทีมงานสารอนเรคคอร์ดนะครับมานี่โบสมานี่เร็วๆมานี่เร็ว มานี่ให้พี่มาเลยให้พี่น้องเขาเบิ้งให้ฟัง ฝากติดตามฝากติดตามมาเบิ้งมานี่มานี่มานี่รถมานี่ครับ ซึ่งสองคนนี้มันเป็นคู่แฝดกัน
ครับผม
มาสิรายงานตัวย้ำให้อีก
ว่ายืนหวยหมด
สิรายงานตัวสองคนนี้
ยืนหวยหมด
คอยหมด
ชื่อหยังครับ
นนท์ครับผม
นนท์อันนี้ชื่อว่า
นันครับผม
เอาฉายาดิ
อันสัปเหร่อบ้านนนคารับเผาศพทุกศพศพไหนเผาหมดนะครับ
แดนนนขาครับ
ครับ
เอากราบสวัสดีพี่น้องเฮ้า
สวัสดีครับ
เอาเฮ็ดสามารถคารวะดีๆมื้อนี้เฮาจะมาเป่าโหวต
ครับผม
กอม เชฟ สุดยอดฝีมือ
เชฟเมย์นะครับ
เชฟใหม่เป่าครับ
สวยปะ
ไปเฮ็ดหยัง
เอาอยู่ในบ้านกันเลย
ที่รักกลับบ้านแม่เวียนขามันเด้อ เอา
สวยสวย
อึ่งตัวนั้นคือเป็นจั่ง
ฟันหน่อย
ว่ามันใส่อีหยัง ว่ามันยางหัดเลยแดงๆ
เดี๋ยว ฟันหน่อย ตอนนี้กี่ พักแม่ร่วมกันเลยเท่า
ไม่เห็นเลือดไหล เห็นเลือดไหลมันก็
ไม่ถ่ายที่ไหน
เอาไปเฮ็ด
รีวิวรีวิว
เอาเป็นเสียงปุ่น
เก่งมัน
โอ้ย
มัน
มันเป็นกินแล้วไปซักว่าวดูดิ ว่าวมันยังใส่กล่องกูละ เนี่ยกูศูนย์มัน ว้าย อิหยังเกิดเออาเออาแต่อยู่กลับบ้าน
ผู้ใด
บักนี่ล่ะบักกระเทยนี่ล่ะ
ก็เบียงอ่ะ
เบิ่งหนังโป๊ตัว
ก็บอกไปแล้วผีกี่อย่างเลย
แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันจากเวียกจากงานหยังไงนี่
ต้องมี โอ้ตัวนอน
โอ้ย
โอ้ยแล้วเนาะ ว่าไดครับเสียงไม่ว่าได เอาแบบพญาพญาตรงตัว ขอนแก่นเจ้าเข้าแห่งเสียงแคน ศิลปะลำลองเดินเพลิดเพลินสะแนนนี่ มีครบถ้วนกระบวนความสรรเสก เอกนครอีสานแท้เมืองบ้านหมู่เฮา แอแอนฟอน ว่างวาดลีลา ภาษาเสียงงดงามเหลือล้น คือดังคนท่านเจ้าลงมาสอนเสก ปานเทพอยู่สันฟ้า ลำฟ้อนฮอนกาย ข้าคนเมืองมากมายกายมาจารีต มีทั้งหีดข้องพร้อมหดสงผูกเซียว กับทั้งภูมิปัญญาแท้อีสานเผ่าเก่าหลัง ขอนแก่นนั้นแหล่งท่องเที่ยวงามหลายเซิ้นหญิงชายกายเลี้ยวผูกเสี่ยวเที่ยวงานไหม ให้ละไม่นิ้วโนมอนมหานครขอนแก่นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ถ้าว่าปลาตัวนี้บ่เดินแสดงว่ากูเฮ็ดดีนะสั่น
เบิดแล้วหิว
มันต้องบ่จื้อแล้วล่ะ
กูศูนย์ไป
มันต้องบ่จื้อแล้วล่ะ
มันต้องเหยียบละมันไม่แซ่บ
มันปลาตัวเดียว
จังไหนมันก็ต้องมาผัดกะเพราคือเก่า
ทำการเหยียบปลาโดย
สาวที่ผัวเผือนะครับ
ใจยากเลยแล้วบางทีมันนี่แล้ว ตะกี้สาวเทสาวพอเผลอไปน้องสาวเทว่า เอาเบิ่งเอาเบิ่งกันพี่น้องเอาเบิ่งผู้ใดบ่เคยเห็นหน้าครับนี่หน้าครับคนดังครับระเบียบปฐมเสียงอีสานที่ใส่พี่น้องรัตนศิลป์นี่
รู้จักเบิร์ดแล้วเนาะ
บอยสิได้ใช่สิได้เป็นผู้ไทย
เบญจรงค์วัฒนศิลป์
เสียงอีสานยื่นน้องเจ้าของกับภาพผมไปพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าจนแม่นกหน่อยแล้วรู้จักแล้ว
แม่นกน้อยพ่อลูกครับ
ดิ
ไม่ใช่มันรู้จักเพื่อนพี่น้องคณะสาวหน่อยตะกี้มักหลายไปเต้นหน้าห้านเรายุ่งแยกแยกเยอะ
เต้ายองนี่รู้จักเบิร์ดแล้วแม่บ่นี่
เต้าย้องก็รู้จักครับนี่ เจ้านั่นก็เป็นเต้าเป็นพี่น้อง
หน้าตาบ่เป็นตาเต้าเราเป็นตาสีก
เบิ้งเบ้าหมีครับเบ้าหมีคนนั้นโอ้เป็นแต่ได้ลูกได้เมียดีแต่พี่น้อง
เฮ้ย
เพิ่นเขิน บักเทมันกำลังอมยิ้มอยู่
แม่เท่าถูกใจสิ่งนี้
แม่เฒ่าถูกใจสิ่งนี้พี่น้องก็ว่า
เฮ็ดกะเพราเด้ เอามันดีเด้
เอามื้อนี้ให้ว่าไทยคลิปร่วมคณะพี่น้องร่วมคณะอันนี้
ก่อนที่จากกัน
ก็ที่จากกันบอกไปแม่นครับก็ที่จากกัน
ว่า
ก่อนที่จะจากกันไปทำงานบ่แม่นว่าก่อนที่จะจากกันไปย่างอื้อพี่น้อง
ย่างไปตาย
สาวเทสาวอำเภอเขาก็จะไปเป็นดาวมหาลัยอยู่ที่
เราจะไปเป็นแดนเซอร์พร้อม
เมืองระยองมาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งนี่สาวเท เอิ้นเหรียญซอไปนำ
ปลามักเกีย
เพิ่นตัดทรงผมใหม่เพิ่นขึ้นผมใหม่พี่น้องเพิ่นขึ้นผมใหม่ เบิ่งครับเอาเมนูไปดูครับ
เดี๋ยวถอดปลาก่อนอึ้งที่หลัง
ทอดปลากันพี่น้อง
ไอ้กันเพลงแค่
สาวมีเขาบ่กินดิ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ว่าหันบ่ได้กดอัดด้วยว่าอยู่บักโดน
เฝ้าอยู่บักโดนพี่น้องบ่ได้กดอัดว่าหั่นนี่ บ่ได้กดอัดแม่
ภูเขาครับ
นี่พี่น้อง
ถือออกไป
ปาด แนวอันอหย่างเนี่ยเขาเอิ้นนี่
เป่าลมเป่าลม
แนวปั๊มลมสมัยใหม่ นะครับนี่ครับได้การพี่น้องไฟลุกแห้งบึ้มครับทอด อันนี้ด้วยเชฟพรเทพสุประเสริฐท่านก็คอยเสียงดี
โอ้ยว่าเป็นคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นมีด
มี
มันยังดอกคนดีคนใส่ตัว
คนดีคนดี
นี่ข้าเจ้าครับบ่าวเทหรือสาวเทกับพ่อจักนะครับเพิ่นกำลังเหยียบหมูเสร็จเรียบร้อยใส่กระเทียมอันนี้เป็นอึ่งนะครับด้วยเชฟ โอ้ เชฟ
ด้วยเชฟ
ภูมิพิธีนันท์ครับสวัสดี สวัสดีเพื่อนเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เชฟพี่เมษาคำตาหรือเอฟิลทีวี นะครับอันนี้
ยืนเบิ่งครับ
อันนี้ยืนเบิ้งครับนี่
กระเทยเถาอ่ะนั่น
อันนี้ผมสิบอกเสนออีกแบบนึงว่าผู้ใดที่ อยาก ได้ไปล่ำไปงานหรือไปเฮ็ด
ติดต่อการแสดงครับ
ติดต่อการแสดงทุกอย่างนะครับบ่ว่า
ครับ พี่กระทาบ่มี
งานหยัง
งานซอยงานหยังได้เบิด
มาทางพี่มาทางพี่เสียง
นะครับบ่ยาก
งาน บุญงานบวชงาน ทุกอย่างแหละครับ
แม่น
สนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์0
ตอนนั้นมันก็บ่ได้ฮ้อนเนาะตอนเฮาลง
658813537
ฉายา
หมอ
ชื่อเฟซชื่อว่าหมอแคน
ณัฐนนท์นะครับ
กระทืบ
กระทืบแป้นนี่เป็น
ครับ
กระเทยเท่าครับ
ฉายาครับ วาย
หมอแค้นนั่นเห็นหน้าเงียบๆนี่กระเทยนะครับพี่น้อง
อันนี้เอาบอกฉายามาพี่มาทางพี่มาทางพี่
ครับครับครับผม
เวลามีงานศอกงานศพ เอาบอกมา
เห็นแล้วรอเห็นแล้วรอทั้งสี่บ่มีเห็นผู้ชายนี่ครับ
ครับ สับเปลือนั่นเดี๋ยวนนคาแล้วครับเด้อ
กระเทยนี่
มีแต่ผัวครับเนี่ยครับ
ผมมีโลเบอร์โทรบ้านละเมืองดอก เฟซบุ๊กผมณัฐนันท์พลศรีพิมพ์มาแหละออนตลอด 24 ชั่วโมง
อันนี้อีแอบนี่กระเทยเอาเมียเลย
ครับ
ครับที่พอได้ติดต่อมากันโดยเฉพาะรับเฉพาะบ้านนนคาเท่านั้นแหละ
บ้านนึงก็รับขันเพิ่นจ้าง
ว่า
การซับตะไคร้
ครับเพิ่นจ้างก็ไป แต่ว่ายังมาท่านได้ถึงเวลาแล้วเขาก็ต้องไปตามเนี่ย
ครับครับ
พักรถประสบการณ์ไปละซับเปลือก็ได้
สองคนนี้จะเป็นคู่แฝดกันครับนี่
ครับผม
แฝดนั่นแหละกับแฝดนนท์
ครับ
ผู้เพิ่นเล่นซ้อเพิ่นนั่นจะเป็นเล่นโหวต ตั้งดีๆ ทอดปลาครับทอดปลากำลังสุกครับ
ว่าไม่จริงว่าจะตากกินข้ากระทะบ่ถ้าเราถึงว่า
โอ้ขาดกระสับตักไข่ไหม
ผมก็เฮ็ดดีๆนี่
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับสับกระดิ่ง
อย่าลืมกับตะไคร้นะครับ
กัน
บรรยากาศพื้นทำเล อยู่โคกอีสานบ้านเฮาพี่น้องโอ้ยอยู่โคกดอกอยู่บ้านหลังนอก อยู่นอกหมู่บ้าน
อะไรอะไรหักหักไอ้ มัน
โลหักอ่ะ
ไปมันจะค่อยมันเหนียว
มา
เอาเล่นซะกันเล่นซะกันสู้ไปเป็นไฟบรรเลง
อย่าไป
เรื่อง
บนตีประโคม
ดนตรีประโคมเวลาทำกับข้าวเล่นม้วนๆ
อ๋อ ไล่หลง
อ้าวไล่หลงเลย
ไล่หักไล่ แอบอะไรใจ
นี่พี่น้องสนใจติดต่อ หรือติดต่ออีกเบอร์หนึ่งก็คือ063 501 5192อีกครั้งครับ063 501 5192นะครับสนใจติดต่อ นะครับพิธีกรเบญจรงค์ดวงจิต นะครับ
เมื่อเช้านี้ได้ตกบ่
ด้วยกับดนตรีบรรเลง อ้าวทักทายมาเนี่ย
สวัสดีครับ ผมยังบอกดอกว่าแม่นไอเบน
กระเทยเท่าอ่ะ
นี่แหละกระเทยซ้ำหน่อย
ปากเสียแล้วกระเทยเท่า
พูดถือกล้องเขากู
แมนแมน
สีซอ
แมนพ่อสาว
มันบักเทมันไม่ยอมรับตัว
แล้วผู้ใดบอกพริก
ไม่ได้พันยิ้มเขาอาจารย์
ที่หั่นเอาเด็ก
แต่ติน
หั่นถูก
แต่ความมันหนาบ่นั้น
พริกได้ป่ะเหี่ยว
อันนี้หมักหมูใส่กระเทียม อันนี้อึ่ง นะครับ อันนี้ตะไคร้เขากำลังเห็ด อันนี้เมนูอาหารพอมีหลายครับมีซ้ำนี่แหละพี่น้องพื้นที่ซ้ำเลยผ่านห้อง
ซอยทีเอา จังเก็ด
ไฟทีมมันก็คือ หลายๆเมนูพี่
บอกให้ครบเลยไม่เห็นเสียว
พอมีโคกครับก็เลยทุบเอา
ปลา
เท่าที่หาได้เป็นเนาะ
ที่หาอะไรล่ะครับพี่น้องก็มีโอ้ยอะไรมาวัดหรอเนี่ย ทั้งวันไหม
นั่น
เออ ซอยจูเดี๋ยว เอาละเอาละกูจะยิงตาย
ซอยจูเด้อ
ซอยจูเนื้อง่วงคุณ
ตัว
โง่อีกแล้ว
บ่ต้องลบให้เราตักใส่เอา
เอาไหมหันหน้ามาทำอีกกันเอาที่จำไหมจับไหม
เดี๋ยว
กรอบเลยเหรอพี่กรอบแล้วกรอบแล้ว
เอาก่อนด้วยพี่กับ
เอาไหม
เอาออกจากกันน้ำมันเดี๋ยวมันก็กรอบเอง
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เข้ามากินของแล้วกันพี่น้องครับก็คือเมนู ผัดกะเพราหมู
เดี๋ยวเปล่าหลายยังว่ามันได้กิน
นะครับ
กันก่อน
ผัดกะเพราหมู ผัดเพชรปลานิ่น ผัดปลากระป๋องพี่น้องอันนี้ปลากระป๋องแล้วกับทอดเฉียดจะหน้า พี่น้องทุกคนแต่พี่น้อง
มาแต่เต่า
อย่าพึ่งแบบนั้น
อันนี้ ผัดอึ่งครับพี่น้องครับผัดอึ่ง
ซอสนี่ใส่ละ
แซ่บครับพี่น้องเข้าไปกินข้าวแล้วกันครับสวัสดีครับ
สุ
ขุทุกคนครับไม่กินเนาะ
แซ่บจังไดยังไม่ได้กิน
มึงว่าอิ่มนี่เหรอเขาเห็นหลายๆนั่น
เนาะทอดกันทอดกัน
ไปทอดไปหลายๆรสเนาะ
อีก3ชุดอีก2ชุด
กินพร้อมกันไม่เคยม้วนนอกละ ตัวทัดใหญ่ย่ำเลย
ไปสิ
วุ้นน่ะ
4 โมงปุ่นนะ
กินจากนี้ฮอดเที่ยงเลย
พ่อไปตัดผู้เดียวแล้วบอกให้ผมไปเลี้ยงควายซอยแม่
เอาก็ดีเถอะ
เบาอยู่นี่คือรถห่างนะครับ
รถจังห่าง
รถใหญ่เนี่ยเหรอ
รถนั่นแหละ
ให้บอกว่ากินในปอบลงได้เนี่ย
แม่น เบิดได้นี่เจ้าสิงานนางทอดเจ้าสิได้กินน้ำบ่
สวดซาสวดซาแล้ว
ผมรู้อยู่ว่าผู้ใดกิน
ส่วนซานส่วนซานเหรอเนี่ย
รู้อยู่ว่ามันกำลังจ้องอยู่เลยนี่
บอกแฟนมันปั่นเขาล้อแล้วเด้จะบอกว่าไง
ปอบตัวหนึงเลย ปอบเสียเสียมพู
บอกปอบเกมพูดนี่ว่ากินเขามาแล้วนี่
เอาก็มากินเขาไปแล้วยี่หลี
เจ้า บรรยากาศทึมเท่บาดครับพี่น้อง ร่วมคณะสารวันเสียงทองครับ มีพิธีการสอนครับ นี่นะครับเขากำลังจะกินข้าวกินน้ำพี่น้อง ไปเบิ่งตอนทอดอึ่งครับพี่น้องไปเบิ่งทอดอึ่งกัน
ท่านมาหา
กินเลยกินเลยถ้ากิน
เอาแม่
มาไปกิน
แม่นปอบลงเอาคักเลย
เอาแซ่บพี่น้องครับเอาไทย
จวด
ไทยอยู่
กิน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 
ไทยไป
ใช่แล้ว
พี่น้องครับไม่กินน้ำกันนะครับเด้อ หมูสุกป่ะเนี่ย
น้ำกินจะถามกินเลย
ก็มีจ้ะ
เพราะมันหิวเนาะ
ยัง
อ้ายเขาหนาหักถือกันนั่น
ไปที่นั่น
สองคนน่ะนะ ไอ้ปอยไอ้บิว
เขียดครับพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
เขียดตนา นี่แหละครับพี่น้องอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา
กินเป็น
อันนี้ผัดอึ่งครับ อันนี้ผัดอึ่งอันนี้ปลากระป๋อง
กินโชว์นะครับผม
กินโชว์กินโชว์
พี่น้องครับกินโชว์ครับกินโชว์กินโชว์
เอาเลยเอาเลย หนึ่งสอง
คือเนื้อไก่อะละ
นั่นแหละ
ไอ้แม่งมันบรรลุตาม
เป็นนั่นแหละ
สุดยอดไปเลยกุ้งครับพี่น้อง
น้อย
หน้าตาเนี่ยบ่คือเลยหน้าตาบ่กินแซ่บเลย
ระดับอาหารภัตตาคารภัตตาคารบ้านทง
เฮ้ยยังกินก็กินสิ
ครับครับ
แพ้กล้องมัน
อย่างนี้ไหนหนึ่งแท้โอ้เจ้าคนมาโหยผู้ใดนี่ล่ะ
โมโหหิวละ
ห่อนเด้อ
ที่พ่อเล่นเอ็มเวียน
กระเทยสีสัน
อันแม่น้ำมัน น้ำข่อยมากแม่นนี่มันจำปลากระป๋องเข้าปลา
โอ้
เปลี่ยนสามรอบเหมือนกระหม่องเนาะ
สามรอบโอ้ยคุยกับเขาพอดี ขนาดกินดีเนาะ ตอนเอ็มวี ยุ่ม หนังกันมันนั่ง
อันเจ้าท้ายหนังไหม อันนั้นสวบรวบใหญ่นั่น
นั่นละนั่นละ
อ๋อเป็นไปคลิปเป็น
เฮ้ยกับหัวเขา
ไปคลิป
พี่จัดเจ ครับพี่น้อง มือนี้เฮากับ คณะสารวัตรเชียงทองมาร่วม คณะ มากินข้าว นะครับก็คือ เฮา ก็ต้องฝากพี่น้องเฮาสุขผู้สุขคนฝากติดตามที่ช่องสารวัตรเรคคอร์ดนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเด้อ นะครับมื้อนี้เฮากินข้าวนะครับสิขออนุญาตกินข้าวก่อนสิขอยุติทำการปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอกราบสวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณเพื่อนนะครับ
ขอบคุณครับผม